สวัสดีค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ แอมจะมารีวิวอาชีพนักสาปอธรรมกันนะคะ ตัวนักสาปอธรรมของแอมนะจะอยู่ที่ power หรือว่าพลังลบจะอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านสี่นะคะ อุปกรณ์ที่สวมใส่ก็จะประมาณเวล ร้อยสิบ ร้อยแปด ร้อยหก ประมาณนี้เนาะ ส่วนยันเนี่ยแอมจะยันเลเวล สิบเก้า อันเนี้ย อ่า ยันเลเวล สิบเก้า อันนี้จะใหญ่ใส่ใส่เป็นยันน้ำนะคะ ส่วนเกาะเนี่ยแอมจะเล่นเกาะดินนะคะ หรือใครจะเล่นน้ำก็ได้นะ ไม่ผิดนะคะ ส่วน หลังฝึก อ่า แอมจะหาประมาณนี้นะคะ พยายามหา skill ของคลาสห้าคลาสหกอะค่ะ แล้วก็พวกนี้ให้ได้นะคะ ก็ยังหาได้อีกนะ แต่ว่าแอมไม่ได้หาเนาะ อ่า ทีนี้ตัวหยกจิตนะคะ หยกจิตก็แนะนำ ก็อัพไปเลยนะคะ แอมจะอัพธาตุน้ำประมาณนี้ เน้นไปที่ธาตุน้ำนะคะ อ่า น้ำแล้วก็ ตัว ดินนะคะ แล้วก็ทอง แล้วก็ไม้ ไฟไว้หลังสุด อันนี้ก็อัพไปได้เลย แอมอยู่ขั้นที่หกอะค่ะ จะไปขั้นที่เจ็ดต้องมีตัวนี้อีกสองอัน อืม ถึงจะอัพขั้นได้นะคะ ส่วน status ก็ประมาณนี้เลย อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นหยกจิต ส่วนจิตดาว จิตดาว อาวุธจิตดาวเนี่ย แอมจะอยู่ที่ขั้นเจ็ดนะคะ ก็ต้อง อ่า ดึงดาวบวกไปเรื่อยๆนะคะ อย่างค่ะ ดาวช่วยจำนวนมีหก เลเวล หกสิบแปด ถึง ครบหกอันนะคะ ต้องช่องพวกนี้ หกสิบแปด ครบหกช่องนะคะ ถึงจะอัพขั้นได้ อ่า ตัวนี้จะใช้ไหมทองลับ ตัวนี้จะใช้ตัวนี้ไปก่อน แล้วขั้นถัดไปเนี่ย ในการอัพเลื่อนขั้นเนี่ย จะใช้ไหมทองลับนะคะ น่าจะรู้จักไหมทองลับกันดีอยู่แล้วเนาะ อ่า เคล็ดวิชา อันนี้แอมอยู่ที่ขั้นสิบนะคะ ของมันจะต่าง โมบายเนี่ยจะต่างกับ global คือไม่ได้ใช้ คิดตันในการอัพนะคะ เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ อ่า skill นะคะ skill พี วี พี ที่แอมใช้ แอมก็จะใช้ประมาณนี้ ผีร้ายแปลงกายนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น skill ของ อ่า คาร์ดหกนะคะ อันนี้ยันสีโหดวังเวง แล้วก็ยันกระดูกนะคะ ส่วน อ่า ตัวนี้ใช้เป็นระบำเมานะคะ ถ้าไม่ตาย อ่า ส่วนตีบอสนะคะ ตีบอสก็จะใช้ผีร้ายแปลงกาย ยันประตูทักษิณ ยันสี่โหดวังเวงนะคะ แล้วก็ยันกัดกระดูกนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้ skill ที่ใช้ตีสดเนี่ย เออ มันจะเน้นเอาไว้ตีคนนะคะ ก็จะเป็นยันกัดกระดูก ยันลอย แล้วก็ยันประตูทักษิณ ยันสีโหดวังเวงนะคะ อันนี้ที่ใช้นะคะ ส่วนถ้าไม่ตายก็ส่วนมากจะใช้ระบำเมาหมดเลยนะคะ อืม ภายในนะคะ ภายในแอมจะมีแค่สองอย่างคือภายในตีบอสนะคะ ก็จะใช้เป็น skill class หกนะคะ ยันเสริมป้องกัน ยันฟ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นอันเดียว skill class หกที่เหลือก็สี่กับห้านะคะ ยันฟ้าตัด ยันแก่งแรงเก่งไว ยันแปดด้าน กระบี่ไร้สองนะคะ อันนี้ไว้ตีบอส ส่วน พี วี พี ก็จะใช้เป็น skill class หกนะคะ ยันป้องกันเศษนะคะ แล้วก็ยันกัดกระดูกแก่งไวแปดด้าน แบ่งความเจ็บสะเทือนภาพนะคะ อันนี้จะเป็น พี วี พี นะ อ่า ชีพจร ชีพจรส่วนมากแอมจะอัพค่อนข้างเยอะละ ก็จะ max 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 ทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ส่วนวิชาลับนะคะ แอมจะอัพประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าอัพ อัพตามกันได้เลยค่ะ อันนี้เลื่อนขั้นที่สี่ต้องใช้อันนี้เจ็ดอันนะ แอมไม่มีนะ ก็เลยยังเลื่อนขั้นไปขั้นที่ห้าไม่ได้นะคะ เนื้อใน เนื้อในแอมเล่นเป็น อย่างร้อนนะคะ เป็นอย่างร้อน อ่า ส่วนพรสวรรค์ก็ น่าจะพอรู้ๆ พอทราบไปแล้วเนาะ ส่วนรูน รูนก็จะเป็นความลับมังกรนะคะ ธรรมชาติ แล้วก็คำสอนนะคะ จิตอาวุธนะคะ อ่า ตอนนี้ก็สี่สิบ สี่สิบทั้งตัวนะคะ อืม จิตอาวุธนะคะ อ่า โอเค ดวงดาว ดวงดาวแอมจะเล่นเป็นธาตุน้ำนะคะ ดวงดาวก็จะใช้ด้านมืดของธาตุน้ำนะคะ พลังของดวงดาวธาตุ อ่า ด้านมืดธาตุน้ำเนี่ยก็จะประมาณ status ประมาณนี้เลยค่ะ เทียนซู เทียนซูเนี่ย เทียนซูเนี่ยแอมจะอัพเป็นขอบรอบๆนอกให้เต็มสิบก่อนนะคะ ถึงจะอัพเข้าข้างในนะคะ อัพรอบนอกวงใหญ่เนี่ยให้เต็มก่อน อ่า ถึงจะค่อยอัพข้างใน ตัวอัพรอบนอกก็จะใช้การอัพเป็นตัวนี้นะคะ ตาหนังสือนะคะ ใช้ในการอัพ อ่า ปากว้า ปากว้าเนี่ยแอมจะใช้ยังใช้เซตเดิมอยู่นะคะ ก็จะใช้เป็นเซต อ่า โกเฉินกับซุนฟูนะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเป็นชุดฉางหลินกับหัวเถิงแล้วค่ะ อ่า ไปเน้นที่ damage ภายในกันจะดีกว่านะคะ damage ภายในกับ damage อาวุธเทพนะคะ สองเซตนี้เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนอยู่ ส่วนกลง่าย กลง่ายนะ เดี๋ยวไว้ค่อยอธิบายทีหลังนะคะว่าทำไง แต่ของที่ใช้ในการทำกลง่ายนะคะ อ่า ก็จะใช้ประมาณนี้เลย เก็บเต่าดำนะคะ ใช้ทำกลง่ายนะคะ อ่า ใช้อัพประมาณนี้นะคะ อืม ลองดูนะคะว่าแอมอัพอะไรบ้างนะคะ ก็อัพตามกันได้เลย ค่อยอธิบายทีหลังเนาะ อันนี้ อืม หยินหยาง หยินหยางแอมจะเน้นอัพไปที่กันหมอกับกันธนูนะคะ เนื่องจากคาถาเนี่ยหมอแล้วก็ธนูเนี่ยค่อนข้างจะมาแรงเลยนะ กันหมอกันธนูกันมวยกันสาบนะคะ เป็นหลักนะคะ อ่า แอม แอมจะอัพฝั่งซ้ายและฝั่งขวาใกล้ๆกันเลยนะคะ แต่ แต่ว่าอัพเน้นไปที่ตี ตีเป็นหลักก่อน แล้วค่อยกันทีหลังนะ อันนี้ก็จะอัพประมาณนี้ บรรลุจะประมาณที่อัพเน้นก็คือจะเป็นพลังกาย พลังภายในแล้วก็โจมตีนะคะ ที่อัพเป็นหลักเลยนะ ส่วนโอ้ยเลื่อนขั้นจะเป็นเลเวลสิบนะคะ อันนี้จะเต็มละ อ่า ตีบวกนะคะ ตีบวกนะ แอมจะประมาณสิบ ตีบวกเนี่ย อ่า บวกจะประมาณสิบหกทั้งตัวนะคะ แล้วบางอันก็จะมีทำสิบเจ็ดไปแล้วบ้างนะคะ ส่วนอัพขั้นเนี่ยก็จะตีบวกอยู่ที่สิบสี่แล้วก็สิบห้านะคะ อัพเวลก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามนะ ส่วนฝัง ฝังนะคะ ฝัง ฝังส่วนมากอันจะเน้นไปที่ฝั่งที่โจมตีอะค่ะ เนื่องจากว่าเราเน้น เน้นไปเป็นหลักก่อน เน้นไปที่โจมตีนะคะ มันจะได้แบบว่าเวลาผ่าอะไรเงี้ยแรงๆเนาะ ส่วนสร้างนะคะ สร้างอันจะหาพวกภายในมากกว่า ภายในพลังกาย เทพ damage อย่างเงี้ยค่ะ สร้างนะคะ ส่วนมากจะหาประมาณนี้นะ บางอันก็ max บางอันก็ไม่ได้ทำ max นะคะ
แกร่งอยู่วะ
อาวุธลับนะคะจะใช้ใบลงทุนนะคะ
ของของเฮียกวงเฮียกวงขายได้ป่าวะ
อ่า เป็นหลักเลยใช้ใบลงทุนทุกงาน แอมจะใช้ใบลงทุนนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะแมงมุมก็ถือว่าดีนะ ส่วนมากแอมจะอยู่ขั้นเทพขั้นเทพทั้งหมดเลยค่ะ
เบอร์อะไรวะ
แต่จะใช้จริงๆก็คือใบลงทุนนะ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงแอมจะใช้เป็นหนูเทพกับเห็ดสามชั้นนะคะ แต่ที่ใช้จริงๆเลยปกติเลยที่อัพเน้นอัพก็คือจะเป็นหนูเทพนะคะ ช่วยในเรื่องของการโจมตีนะคะ อันนี้ช่วย ช่วยได้ดีเลยนะคะ อ่า อาวุธเทพที่สวมใส่นะคะ แอมจะใช้เป็นปืนนะคะ ปืนแต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่า global เนี่ยยังไม่มีปืนนะคะ จะใช้เป็นกงจักร พรสวรรค์ของกงจักรที่แอมนับก็จะเป็น หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะคะ ปืนใหญ่ที่อัพก็จะเป็น หนึ่ง อ่า แล้วก็ สี่ ห้า นะคะ ดาบคาถา พรสวรรค์ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็สาม แล้วก็สี่นะคะ เออ หนึ่ง สาม ห้านะคะ กระบี่แสงก็จะอัพเป็นนะคะ อ่า สอง แล้วก็สี่ ห้านะคะ ดาบมังกรไฟ พรสวรรค์นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการอัพเลยนะคะ แอมไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่ เพราะหลักๆเลยแอมจะใช้แค่ปืนใหญ่กับกงจักรแค่นั้นเอง เอ่อ อันเนี้ยที่จะมีล่าสุดก็คือเป็นทวนเหล็กโลกันใช่ไหมคะ ที่เซิร์ฟ global เนาะ แต่ทีเนี้ยยัง ยัง ยังไม่ได้ทำอะไรกับมัน ก็เลยพรสวรรค์ก็ยัง ยังไม่ได้อัพอะไรนะคะ พรสวรรค์เดี๋ยวให้ดูพรสวรรค์ของทวนเหล็กโลกันก่อน อ่า ไม่ได้บอก damage อาวุธเทพเพิ่มขึ้นสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไอ้นี่ก็ลุยไม่ได้
นะคะ
สี่ตันอะ
damage skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า โจมตีเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ กำลังภายในเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ damage ที่สร้างได้เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าให้แนะนำทวนเหล็กโลกันก็จะเป็น damage อาวุธเทพเพิ่มขึ้น ก็เป็นหนึ่ง
ขาดไปหกพัน
หนึ่ง หนึ่งสาม เหรอ หนึ่งสาม
แม่งเลยนี่ครั้งที่สองแล้วนะเนี่ย
หนึ่งสามสี่ ถ้าเป็นแนะนำก็น่าจะหนึ่งอะค่ะ หนึ่ง damage skill เหรอ โอเค หนึ่งสามสี่หรือหนึ่งสองสามสี่นี่แหละ แอมว่านะ
รถเข็น
สามสี่ห้าหนึ่งเดี๋ยวนะ
ได้เท่าไหร่
น่าจะเป็นหนึ่ง
จบไปเท่าไหร่
หนึ่งสาม หนึ่งสามห้า หนึ่งสามสี่ห้า อะไรประมาณเดี๋ยวต้องไปนั่งไล่ไล่อ่าน skill กันอีกทีหนึ่งอะ เออ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ส่วนดาบวิญญาณ พรสวรรค์ก็ยังอัพไม่เต็ม เดี๋ยวแอมจะมารีวิวอาวุธเทพนะคะ ว่ามี มีอะไรบ้างอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าหลักๆเลยที่ใช้ก็จะมีแค่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ใช้ทุกงานเลย กงจักร ดาบคาถากระบี่แสงนิล กระบี่แสงนิลก็ไม่ค่อยใช้นะ ก็ใช้อยู่ประมาณเนี้ย สามตัวอันดับแรกๆนะคะ เลี้ยงดูนะคะ เลี้ยงดูก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ วิญญาณไฟ ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ อ่ะ อันนี้ของ Global ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวมันจะมีใน ใน ในแลกค่า Active หรือว่าเป็นโปรมาสักอย่างอ่ะ ไม่มั่นใจนะ เออ เดี๋ยวจะมีให้แลกกันนะคะ skill พาหนะ พาหนะ แอมก็ยังใช้แพนด้าอยู่นะคะ ถ้าสาย สายหมอ สายอะไรอ่ะ แนะนำให้ขี่ปลาทอง เพราะมัน มันจะติดสายหมอสายธนูก็ได้อะ ให้ขี่ปลาทองมันจะติดขีเยอะมาก ติดสถานะรัวๆเลยนะ น้องปลาทองตัวเนี้ย มีผลมากเลยนะ เออ แต่แอมอะแอมจะขี่แพนด้าอยู่แล้ว วิชาม้าทองวิชา วิชาม้าของแท้แอมอยู่ที่เลเวลสามสิบเจ็ดนะคะ อ่า จะอัพอยู่ที่เลเวลสามสิบเจ็ดนะ วิญญาณม้าดีอันนี้คือ max แล้วนะ max แล้ว รวม รวมโจมตีแอมทำไว้ที่หกนะคะ อัสดงทำไว้ที่ห้านะ แนะนำให้อัพ อัพตัวรวมโจมตีขึ้นไปอีกนะคะ แอมไม่มีตัวนี้นะ อักษรลับนภานะ ไม่งั้นจะอัพขึ้นไปอีก แนะนำให้ทำรวมโจมตีเยอะๆเลย อัสดงกันไว้แค่ห้าก็พอละ อ่า อันนี้พาหนะ แอมรีวิวไปแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ น่ารักมาก เยอะมาก เห็นไหม สังเกตว่าเยอะมาก อ่า อย่าลืม อันนี้จะมี skin เพิ่มเติมนะคะ ที่เกมมันให้มา พวก skin เพิ่มเติมนะคะ ตึกม้า อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า ใกล้หมดยัง อันนี้จะเป็นพรลับยังไม่เปิดฟังก์ชันนะ เดี๋ยวถ้าเปิดฟังก์ชันเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันอีกรอบนึง อันนี้ก็จะเป็นว-วิชาประทับนะคะ วิชาประทับ เดี๋ยวคงต้องรอเกมเปิดแล้วค่อยอธิบายเนาะ อืม หยกจิต อันนี้จะเป็นหยกจิตนะคะ ทำอยู่ที่ขั้นที่สี่ ไม่มีตัวนี้อัพนะ ตัวนี้มาในรูปแบบของโปรเติมเงินนะคะ รับรองได้เติมเงินกันอีกเยอะแน่นะคะ status ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นะ รูปลักษณ์จะมีรูปลักษณ์ให้ใช้อยู่สองอัน ก็เลือกเอาจะใช้อันไหน อืม อ่ะ เรายังไม่ได้พูดกันถึงตัวละครตัวนี้ ตัวละครเนี่ยนักสาบอธรรมอ่ะ อ่า ตัวหลักๆของ status ที่เราหาก็คือโจมตี โจมตี อ่า ป้องกันแม่นยำหลบหลีก หรือใครจะทำโจมตีแม่นยำหลบหลีกก็ได้นะคะ ป้องกันก็ไม่เป็นไร แต่ตัว status แอม แอมจะทำโจมตีป้องกันแม่นยำแล้วก็หลบหลีกนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่หาเพิ่มคือ damage เพิ่ม เอาไว้ตีบอส แล้วพวกพลังภายใน พวก อืม เดี๋ยวนะ พวกพลังภายใน พวกพลังกายอย่างเงี้ยค่ะ อย่าลืมไปขัดชุดนะคะ ไปที่กระเป๋านะ แล้วไปดูที่ผ้าคลุมนะ อ่า ดูที่ตู้เสื้อผ้า ส่วนมากแอมจะหาเป็นพลังกายอะค่ะ พลังภายใน พลังกาย พวกชุด พวกเสื้อผ้าเนี่ย มันช่วยในการ อ่า เพิ่ม status พลังกาย พลังภายในตัวนี้เราได้เยอะเหมือนกันนะ เออ อย่าลืมไปขัดแล้วก็หาไปนะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะ ดูพลังลบอ่ะ พันหก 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 อย่างเงี้ย เออ แล้วก็ max เออ อันนี้อย่าลืมไปหานะ อ่า โอเค skill อาวุธลับ จิตอาวุธ ครบแล้วเนาะ ขาดอะไร ไม่ไม่น่าขาดอะไรละ จิตอาวุธ จิตอาวุธก็ครบไปแล้วเนาะ เทียนซูก็อัพไปแล้ว โอเค งั้น อี พี นี้ก็จบประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ